ส่วนข่าวนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ ไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อไอดอลหนุ่มลูคัสแห่งวง NCT และ WayV ได้ออกมาประกาศถอนตัวออกจากวงนะคะ แล้วก็จะขอเดินหน้าทำงานต่อในฐานะศิลปินเดี่ยวค่ะ ทำเอาแฟนๆ ใจหายไม่น้อยนะคะ เมื่อ SM Entertainment ค่ายเพลงดังของเกาหลีใต้ได้ออกมาประกาศว่าลูคัสตัดสินใจถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกวง NCT และ WayV ค่ะ แต่ก็ยังจะคงทำกิจกรรมในฐานะศิลปินเดี่ยวต่อไป ในขณะที่ลูคัสก็ได้เขียนจดหมายด้วยลายมือของตัวเองถึงแฟนคลับของเขานะคะ ใจความว่าหลังจากที่ได้ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ก็ได้ตัดสินใจอย่างยากลำบากที่จะแยกทางกับวง NCT และ WayV ต้องทิ้งมิตรภาพอันยาวนานไว้ข้างหลัง เป็นเวลาเกือบ 8 ปี และขอขอบคุณสำหรับการดูแลการสนับสนุนของ member ในวง โดยจะขอจดจำความทรงจำเหล่านี้ไม่มีวันลืม พร้อมทั้งขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่คอยสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ